โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Sindyxr คนดีคนเดิมนะครับผม ตอนนี้ Garena Delta Force ก็ทำการ re-season เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในซีซั่นใหม่นี้นะครับ ก็จะมี map คุกเพิ่มขึ้นมานะครับ ค่าเข้า เจ็ดแสนแปดหมื่น แต่คุกสำหรับผมมันก็เป็นแค่คุกกี้เท่านั้นแหละครับทุกคน แต่บอกตามตรงผมก็ยังไม่รู้ map เท่าไหร่เลยนะ เพราะตอนผมไปเล่นเซิร์ฟจีนมาผมก็เล่นแค่ สองสามตาย ยังไม่ได้รู้ map อะไรขนาดนั้นเลย ศึกษาเหมือนกันทุกคนนี่แหละ เออผมจะบอกคนดูไว้นะว่าช็อตในวันนี้คือแบบคลิปผมมันเสียไปครึ่งคลิปนะ คอมผมมันดับอะตอนอัดคลิปไปอะเลยทำให้ช็อตมันอาจจะดูไม่ ไม่ได้โหดไม่อะไรมากก็ศึกษาดู map เอาแล้วกันเนาะคนดูไปไปดู gameplay กันเลยดีกว่า Let's go กระเบื้องยัน ใช่ครับ คานออกมาคือใหญ่กว่าหัว หมออึ้งอ่ะ
เอ้าวิ่งฟันใหม่วะเชี่ยรถเลย
ไปไหนวะ
Y'all try to keep up now.
ใช่ใช่
อยู่ตรงกลางอย่าขึ้นนะบันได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 
ผมอ้อมหลังไหมเฮ้ย อ้อมไม่ได้ด้วยวะ เฮ้ย ฝั่งฝั่งผมมาเต็มเลย ฝั่งผมมาเต็มเลย
เออ อะไรวะ ตัวลูก
อยู่บนหัวผม
เออ มันหัวมันหัว เข้าไปข้างใน
ตีนี้หมดเหลือตีหลังอะตีใหม่มาหลัง
ทุบอยู่
เก็บสุดเข้าเซฟมัน
เออเฟซเก่า
เอา
ใช่ใช่ ตรงบนบนสวิตช์เลยอะ เซตใหญ่ด้วย
ยิงกันอยู่ปะ ยิงกันนะ
หน้าซ้ายพี่อะนั่นแหละเสียงหน้าพี่อะนั่นแหละตีหลังพี่นั่นแหละ
ตรงนี้ก็มี เจียวอยู่หน้ากูเลยนี่หว่าตัวตัวเจอเลย
เชื่อเปิดเด็ อุ้ยบอสนี่ บอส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  ว่าแล้วมันหนีไปไหนเฮียมันหนีบอส
เอาเฮ้ยมีบันไลด้วย
กูอยู่
ไม่ใช่มันมีคน
แสดงว่ามัน มันถอยไปแล้ว
อุ้ยปากกู
เฮียยิงไม่ได้ด้วย
อันนี้อันนี้ลูกน้องลูกน้องบอส
เฮ้ยไม่มันมันกด
ไม่ใช่บอส
quest มันกด quest มันกด quest กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
แต่อย่าไปนะมันมีบอสคุ้มกันกะลาหัวอยู่นะ
เอาเฮียพี่ปักตายเลยด้วย เอ้าเฮียกูหมอบลงแล้วทำไมยังโดนหัวอีกวะ
ช้า
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนล็อกมุม ใจเย็นพี่
เดี๋ยวทำร้ายทำร้ายตายไม่โดนเลยไม่โดนเลย
สวย
กันน้ำเหรอ
ใหญ่ป่ะ
Found something interesting here.
สิบสอง
ล้านห้า
มันขายไม่ได้
ขายเนี่ย
ยังไม่หมดนะเว้ยระวังเลย หาหา
เฮ้ยน้อง
อะไรก็ทิ้งแล้วนี่ไงอยู่นี่
Take a look at this.
เราไม่ได้ออกก็ไม่มีใครได้เว้ย
Someone need this?
เดินยากไหมพี่ยากอยู่นะเล่นยากอยู่ ต้องรู้แมปอะ
Loading new magazine.
แรกๆผมก็พยายามจำแมปอยู่ผมก็ยังเดินวนยังไม่รู้เลย
คือของ
ยังเลยครับ
หายหายเลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไอ้เฮ้ยเอ้ยมันเนี่ยเอียงคอลอยแกอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยหน้าผมเลย ขวาตัวซ้ายสองเฮ้ยมันหนีมันหนีพี่ผมคานกลับ คานกลับชุบได้ มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
ปักอะ เนี่ย ตัวลอย
เหลือตัวโหลข้างบนหัวย่องอยู่นะพี่พี่เจบนหัวมันย่องอยู่ไกลเลย
เออ
มันชุบอยู่อะ
แต่ไม่ถึง
เจ็บมากเจ็บมากโคตรโคตรเจ็บ โคตรเจ็บโคตรเจ็บนัดเดียวนัดเดียวพี่เจ หลังเสา
ขึ้นไปไง งงไปหมดแล้ว ปีนได้ไงวะ
ชัดจุย เอ้า อะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จำไม่ชำนาญน้องพี่ไม่เคยเล่นเหมือนกัน พี่ก็หัดเล่นเหมือนกันทุกคนเนี่ยแหละ
เสาอยู่
หิวไงเฮีย โอ้ยรู้ละ
Thank you.
เก่งตอนมีอันติปะเนี่ย กลับมาละ เก่งตอนมีอันติเหรอ มันเอาของเฮ้ยเฮียยังไม่หมดอีกเหรอ ซ้ายบนว่างแล้วก็เฉียงขวาซ้ายขวาว่าง ซ้ายขึ้นบน อ้าวอ๋อนี่แล้วก็ขวาซ้ายว่าง แต่
เออไปเก็บปืน ใครอะ
มีคนดักสวิตช์วะพี่ ไอ้เฮียบอทตกใจหมดโอ้
เขาที่ขึ้นลงไป
ผมสับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหา นี่วิ่งมานี่วิ่งมาหาผมพี่ขึ้นพี่พี่ขึ้นสลิงไปไม่ใช่เหรอ
ตามไปเลย
เออเดี๋ยวก็ต้องไปทางพี่เดี๋ยวผมไปหาพี่อะ
มองเห็นได้ไง มันก็ปิดดีอะตอนนั้น
เลียหอไง โซโล่ไงโซโล่ไม่มีคนช่วยไง
เวลากูมามาเอาปืนอ่ะแม่งไม่เกิดใกล้ๆเราหรอก หน้าเรามี
แล้ว
กลางเลย
Copy. Go weapon pop.
เฮ้ยเชี่ยสุดหมด
ขอตัวเดียวขอตัวเดียว
เฮ้ยโอ้โห โดนระเบิด ดันแล้วพี่
เท่าไหร่วะ
โอ้ยอีกตีแม่งมาแล้ว
มันมีตัวมาไวสิ โทษทีนึกว่าผม เกาะหนึ่ง
โอ้ไฟ ห้องเหลืองเอ้ยปั๊บ ปั๊บ หน้าห้องตัวหนึ่ง หน้าเรา
เชี่ยตีใหม่มาวะ โอ้ยโอ้โหอะไรวะ ไอ้เหี้ยโดดมาแป๊บเดียวกูน็อกเลย ฝั่งซ้ายก็ อีกตี
แต่ไอ้เต้นึงอยู่ไหนไม่รู้ ฝั่งนู้นมั้ง
อืม
เจ็บเลย ขอลองหน่อยวะ ได้ปืนใหม่ได้ปืนใหม่จ้า ดีครับพี่ป๊อกดีครับสวัสดีครับ ยิงมาเยอะมากเลย ทำไมวะ ดวงเราออกจะดี
ขนาด ขนาดเพชรแค่สิบสองล้านแม่งหากี่ซีซั่น ไข่มุกแม่งแปดสิบกว่าล้าน
พี่ พี่ไม่ถึงซีซั่นเลยพี่ก็ได้แหละ
โอ้เก่งจริงเลยว่ะ
ยังวะ
เข้าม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 าไปไปห้อง ส้มดีกว่า
Y'all try to keep up now.
จำทางได้นี่แหละรู้ไปห้องส้มเลยห้องผบ
มาให้อยู่ปะ
ตามมาดิตามมาดิน้อง มันอยู่ที่เราบวกตาแรกเลยตาที่เจอเฮเว่นอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้โห
Eat me. Evasion device placed.
โห
ได้แล้ว
เยอะมากเยอะมาก
ผมไปผมไปให้ได้ผมไปให้ได้
E M P grenade out. Target down.
ได้พี่
โอ้ยเฮียโดน
ใจเย็นเดี๋ยวขึ้นห้องฝั่งกันให้
สองตี้แล้วเนี่ยมีฝั่งซ้าย
รอได้แต่ผมเอาเอาอันนี้ให้ผมเอานกให้
หมดตี้นะ
อุ้ย
อีกตี้มา
เข้ามาตี้ดิ มีตี้มาเหรอไหน
ใช่ฝั่งโน้นอะเนี่ยเนี่ยขึ้นอะเมื่อกี้มันกด skill ทิศ เอ็น ดับเบิลยู อะ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นเห็นแล้ว นี่ไงใช่ปะให้มันเอียงคอรอเดึงเราอยู่ ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย ยิงมัน
เนี่ยฝั่งซ้ายก็มี
This way.
ระวังซ้ายยิงนะ
แต่มัน
Throwing drill charge.
เจ็บมากซ้ายเจ็บมากเฮ้ยผมไม่มีซ่อมเกาะว่ะลืมมาซ่อมเกาะว่ะ เจ็บตัวหนึ่งมันมีสองตัว
เฮ้ยมันปลดอาวุธวะ รอตีดีกว่ากู
พยายามอย่าเหลืองนะเล่นแบบเนี้ย
มามามา เอ้ยขวาน็อกนะเดี๋ยวซ้ายต่อ
เฮ้ย เหี้ยซ้ายมา
เดี๋ยวหน้ากิ
ล่างน็อกซ้ายล่างน็อกไม่รู้ตีไหน
เออสอง
เฮ้ยเหี้ยข้างล่างใต้เราเลย
ยังไม่ถึง
เอ้าเฮียคุณตี้ น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งข้างล่างอ่ะ
เหลือตัวเดียวแล้วข้างล่างอ่ะ Excel อ่ะเหลือ Excel อ่ะ
เจ็บเจ็บมันเจ็บอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้รีเกาะแป๊บ
เนี่ย
You're gonna be okay.
แม่งโดนเมียทัวเปียผมก็ชอบเลยอย่างเงี้ย
เอ้า เอ้า <laughs> โดน
น้องหายเหี้ย
โดนนก
นี่นะที่ใหม่
<laughs> ถ้าเรานอนชาวใต้อะ
เฮ้ย ข้างล่างมี
โอ้โดนจะตาย
เนี่ยใต้ตีนเลยอ่ะ
มีมีตี้มาอีก
ยกเพื่อนยกเพื่อน ยกเพื่อนยกเพื่อนข้างล่างเลย
Enemy down.
อ่า
สวย
Cover me. Reload.
อ้าวอันนี้ฟรีนี่ สวยสวยดิ เฮ้ยมันมีกระเป๋าบ้างปะวะน้อง กระเป๋าไม่มีว่ะ
ต่อสามห้า
เอา
แต่ผมใช้
เอามึงจะบอกทำไมวะ
<laughs> เฮ้ยกินเก็บศพฟรีเว้ย เฮ้ยมีเป่าสามห้าพี่
เออไอ้กิจ
เป่าสามห้ามัน เนี่ยทิ้งอยู่ที่พื้นเนี่ย
เอากระเป๋าหายอ๋อโอเค นี่ก็ฟรีนี่ก็ฟรี
Check that.
Fire Zone
เฮ้ยไอซิน
มาจ้ะ
ภารกิจใหญ่อะได้เอาปะอุ้ยได้ลูกแก้วด้วยมีโอกาสได้ลูกแก้วด้วยไอซินเอาปะ
เอาดิ
รับปะ
หิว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  ไอ้เหี้ยโดนหักหลังอีกเหมือนเดิม เฮ้ย
เดี๋ยวแม่งเหลี่ยมอีกอะเฮ้ยมีคนอีกใช่ไหม
เฮ้ยมีปอดสี่ห้าอีกใบเว้ย
Take a look at this.
ไปเอาเปล่า
ไอไอกิจมีเป่ายัง
วอ วาเดนมั้ง
อ๋อต้องไปช่วยมันยิงอ๋อ
ต้องไปฆ่าวาเดน
กันบอสเหรอ
เหมือนกันแหละ แล้วก็ต้องโดนหักหลังเหมือนเดิม
อะไรนะไอกิจ
ข้างหลังด้วยเหรอ
แล้วก็โดนหักหลังเหมือนเดิม
มันก็หักหลังเราอีกเหรอใช่เหรอตอนนี้หักหลังเราเหรอ
ก็ เฮ้ยใครย่องอยู่บนหัววะ บอทเหรอบอท
บอทเปล่า บอสมันช่วยเรายิงอ๋ออันนี้อันนี้บอสมันช่วยเรายิงหรือเปล่าเราเป็นนักโทษเหมือนกันเปล่าตอนแรกอะแต่ไอ้นั้นน่ะเป็นเป็นผู้คุมเว้ยบอสผู้คุมที่เราคุมกันแล้วต้องยิงมัน
เออนั่นแหละพวกคนแต่เราเป็นนักโทษไอ้นี่ไอ้นี่ก็บอลนักโทษอีกใช่ปะ
เรา
แล้วเดี๋ยวนี้มันจะหักหลังแล้วเดี๋ยวมันจะหักใช่เหรอบอสตัวนี้ก็หักหลังเราเหรอ
เราก็ต้องไปยิง หักหลังเหมือนกันหมดเนี่ย
ตัวนี้เป็นบอสนักโทษนะ
แม่งเหลี่ยม
เฮ้ยไอ้ยังไม่อยากอยู่ใกล้มันเลยว่ะเดี๋ยว
เราเราต้องฆ่าบอสไอตัวนั้นก่อนมันถึงจะหักหลัง ตอนนี้อยู่ใกล้ได้
อ๋อ
จะถ้าเคลียร์บอสตัวนั้นแล้วน่าจะ ห้ามอยู่ใกล้ ไอไอนี่น่าจะไอไอพวกไอนี่น่าไอนี่น่าจะเป็นหัวเรือมั้ง น่าจะเป็นหัวเรือ
หัวเรือหัวเรือเออเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่เป็นไรนะเอา
เดี๋ยวตะมูตามหลังมาตามูตะมูตามหลัง
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วมันเดินมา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 แล้ว
ไหนอะไรเราเดินมา
นั่นแหละตรงม้าผมอะไอ้บอสตัวนั้นอะเนี่ยมัน ใจเย็นนะเว้ยแม่งโหดนะเว้ย
ไอ้บอสมึงฆ่ามันดิ
โอ้ย
ที่ไหนบอส พี่เต็มเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้สัตว์โดนดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียบอสมาหาผมแล้วจะตาย
ตายตายบอสตาย
เรียบร้อย บรรลัยซาวแล้วทีเนี้ย
เขาไม่ได้หักหลังเราวะ
เฮ้ย โอ้กูเพิ่งจะรีตัวเสร็จ
มันมันจะหักหลังปะ
เฮ้ยเหมือนคนจะมาว่ะพี่
รอรอรอดูรอดู
ไปลาเวนไม่ไม่ไม่มันให้เราช่วยมันอะ
คนมาคนมาหลังเราอะทิศทิศทิศเอ็นทิศเอ็นทิศเอ็น ตัวสแกนมา
เออว่ะให้ยังสแกนแล้ว
นะ
อะไรนะ
อย่าเพิ่งต้องต้องต้อง
มันบอกว่าลาเวนกำลังวางแผนหักหลังเราเตรียมต่อสู้ฆ่ามันฆ่ามัน
ต้องยิงมันต้องยิงมัน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงมันดิยิงมันดิเอา
จะตายเลย
ข้างล่างเลย
เกาะเพิ่งจะรีมา เออ
ได้ได้
สวย ไอ้เหี้ยระวังระวังตีใหม่ระวังตีใหม่
ระวังลูกน้องมันด้วย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้าเอ้าเอ้าไอ้เหี้ยมัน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 เอาค้อนมาทุบหัว ไอ้เหี้ยกำลังนั่งไอ้เหี้ยเปลี่ยนกระสุนชุบเลยชุบเลยกิจไม่ต้องยกชุบเลย
Still a long way from retirement.
มันมาแล้วน่ะ
Releasing Falcon.
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังไม่เอาบอทนี่หว่า
Got an E E D. Got an E E D placed.
สวย
ข้างล่างเหรอวะ
ใช่ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่แฮกคอนี่เออไม่ใช่ผู้ชายดิ
นี่นี่อยู่ ไหนวะ แล้วคออยู่ไหนไม่รู้เฮ้ย เฮ้ยอยู่เกือบโดนสับหัว ไม่เหี้ย เฮ้ยอะไรแดงๆวะเมื่อกี้ ซีดี ได้ซีดีดับ
เข้ามา
ละ
ไปให้เท้าเท้าไม่ใช่เท้าเท้า
แถวๆเนี้ย เนี่ยหน้าเราเนี่ยแถวๆนี้แหละ
ห้าห้าพี่ไอ้ไม่ใช่คอ ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง อยู่ดูอยู่
ตัวนึงอยู่ไหน
ตอนนี้ไม่เห็น นี่นี่นี่หมอหมอ เรียบร้อย
กูปิงไอ้เหี้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ยกูปิง ไอ้เหี้ยกูยิงมันโคตรเยอะ
โอ้เซตยังกาก เป่าสามห้าด้วย
โอ้ยลุงผมเป็นประโยชน์
มันให้กูทำอะไรวะน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูกูอุ้ยกูตาเอากูดาว โดดลงมาข้างล่างช่วยหน่อย เฮ้ยมันให้ไปตรงนู้นน่ะกูอยากรู้ว่ากูอยากทำภารกิจให้หมดไง
มันให้มาเปิดของตรงกลางนี้
อยากรู้ว่ามันต้องทำภารกิจอะไร ทำอะไรบ้าง
โดดไปไงอ่ะ
โดดลงมาเลยอ่ะมันมีมันมีห้องสามวิก็เห็นบ้างมันจะมีสลิงลงมา
ทันไหมเนี่ยเหี้ย
พี่พี่ลงละ
เหลืองยังไม่เหลือง
โอ้อ้าวเหี้ยเหลืองยังไม่เหลืองเอ้ยโอ้
พี่กำลังเหลืองแล้ว เออน่าจะเหลืองอะพี่พี่ดูสาถ่วง
อุตส่าห์รีบมา
เนี่ยมึงไม่เห็นมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้ตัวไอ้รูปตัวไออ่ะไปดิไปดูดิทำแอนท่าทำอะไรวะ โอ้ผมปิ้งจัดเลย
โอ้ยใครยิงหัวกู
ไป
โอ้ย
เนี่ยกดละกดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เสียงนี้อีกแล้ว
แต่น้ำก็ขึ้นเนี่ยสะพานสับลงแล้วเนี่ย
ตอนน้ำหายหมดเลย
น้ำหายหมดเลยเลยตอนนี้มันไม่มีน้ำอยู่แล้ว
เฮียเรือเรือดำน้ำ
เอาเนี่ยน้ำขึ้นแล้ว ออกเร็ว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 
เอาแล้วเราทำไงอ่ะไอซิน
เราต้องมานี่เราต้องมานี่
ดีเหรอ
เราต้องกลับไปทางเดิมอ่ะ
ที่เดิมไงที่เดิมไง
ไหนวะ ออกทางไหนวะ เฮ้ยแล้วน้ำน้ำมันสูงเนี่ย
เยอะนะพี่รีบมาเลย
ไหนวะ
เฮ้ยไอซินนี่ตรงนี้ตามมาน้อง
ไหนอะหาไม่เจออะ
มึงมาหากูดิมาหากูดิ
อ๋อเจอละ
มึงโผล่ เนี่ยกูมาหาไอ้กิจแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมไม่เจออะ
โดนหมดหมด
นี่นี่กูไปรับกูไปรับ นี่มานี่มานี่
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
เออมันต้องมุดท่อมา
เฮ้ยจะตาย
มึงโดดผัก มึงมึงขึ้นหายใจก่อนมึงขึ้นหายใจก่อน
มารับหน่อยดี
ไอ้เชี่ยเอ้ย มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับ
ที่ผมก็จำทางมาไม่ได้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยไอ้ไอ้กีดโอ้โหวัดเจอจังอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยเจอแล้ว
เออไอซินไอซินมาได้แล้วสวย ไอ้เหี้ยเลยสองนาทีทางออกอีกสองนาทีเนาะ
ไม่ออกไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยวิ่งหมดวิ่งหมดวิ่งหมด ไปเถอะ
ทำไงกด
เออ
เอ้ย
อ๋อยิงบอดใส่เธอ
คือ เนี่ยมันเป็นลูกน้องบอสอะไอ้พวกเนี้ย
ดูแลเนี่ยนะบอพี่อะ
ไม่เราไปเถอะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปทางไหนอะ พี่ไปเป็นไหมเนี่ย
เออ
<laughs> อย่าวุ่นวายว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย
This way.
ทางออกไหนวะเนี่ย ออกซ้ายโอเคทางนี้แหละชัวร์
ออกนู่นเนี่ย
Go here.
โอ้ยมันทำ
แต่ตอนนั้น
เสียได้ว่ะ
ตอนนั้นผมแม่งออกขวา
มันต้องเปิดคอมพิวเตอร์ทั้งหมดแปดเครื่องเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องได้ของเนมาร์เนี่ย
ไม่รู้ว่าเคยได้แต่ของทอง
ใช่เหรอเอาโหไม่ทำอะไรรออยู่ตรงนั้นอย่างเดียวอู้ได้ของแดงเฉย
สามแสนอ้าว
หวังว่ะ
หลอก
กูหยิบหวังกูต้องดำน้ำ
เออจริงก็หลอกด่า
ตากฝนตากลมดำน้ำ
หาทางออกเหี้ยหลงก็หลง
แม่ง เออ
โอ้ยชุบพี่ไอ้ชุบพี่อยู่
เหี้ยโอละเวงชิบหาย
แม่ง ตัวเองเดินเปิดคอมบอทก็ไม่ยิงให้
หกล้าน โอ้จากจากเจ็ดล้านนี่จะเหลือหกล้านหก ถ้าไม่กดถ้าไม่ไปกด quest อ่ะผมออกเจ็ดล้านแล้ว
ของก็ลองต้องลองดิมันมีแบบว่ามันอย่างเงี้ยเราต้องลองให้หมด
สงสัยสงสัย
เออ